รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ก็มาให้ความรู้กันอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพระสุโขทัย พระพิมพ์นี้ก็คือพระนาคปกช่อคันไถกุวัดมหาธาตุ ครับเดี๋ยวชมนะฮะ ก็ พระนาคปกช่อคันไถนี่ก็เป็นพระสมัยสุโขทัยนะครับสร้าง เป็นพระปางมารพิชัยประทับอยู่บนฐานบัลลังก์นะครับ อันนี้คือจะเป็นบัลลังก์นะครับ มีนาคปก มีนาคปกทั้งหมด7เศียรนะครับอยู่ล้อมอยู่เนี่ย นะฮะอยู่บนนี้ก็จะเป็น คล้ายช่อดอกไม้ แล้วก็ เป็นรูปดอกไม้มีลักษณะคล้ายคันไถนะครับทางบนนี้นะเหมือนคันไถคน ที่ชาวนาเอาไปไถนากันเมื่อสมัยก่อนนะครับ เนี่ยทางด้านบนนี้ พระช่อคันไถเนี่ยเมื่อยุคก่อน สมัยก่อนเนี่ยเขาเห็นตรงด้านนี้ฮะเขาคิดก็ คล้ายๆคันไถ เขาก็เลยเรียกว่า พระนาคปกช่อคันไถนะ พุทธคุณของ พระ พิมพ์นี้ ก็สุดยอดทางคงกระพันชาตรีนะ ก็เดี๋ยวให้ชมกันนะครับ คือด้านบนเนี่ยจะเป็นเนื้อชินด้านล่างจะมีเนื้อดินนะครับมีทั้งเนื้อชินและเนื้อดิน เดี๋ยวดูเนื้อชินกันก่อน กับ เดี๋ยวดูเนื้อนะ ดูเนื้อนะครับ พระ กุแท้ๆเนี่ยถ้าเป็นเนื้อชินเนี่ยส่วนมากจะเป็นเนื้อจะระเบิดพระนะครับพระสมัยสุโขทัยเนี่ย แล้วก็ ธาราวดีอะไรพวกนี้นะครับเชียงแสน นะฮะที่ อันนี้จะ แก่ดีบุกนะครับถือว่าเป็นเนื้อชินนะ ก็เนื้อก็ จะระเบิดนะเนี่ยครับนาคปก นะครับเดี๋ยวนี้ ทางด้านนี้3ด้านนี้3มีอีกเสียนหนึ่ง นะฮะ เป็นหัวพญานาคเนี่ยครับคล้ายๆ ช่อดอกไม้แต่ตรงเนี้ยครับเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆคันไถนะฮะ เนี่ยครับองค์นี้ดูง่ายมากหัวองค์นี้ระเบิดมากเลยนะครับ เนี่ย ด้านหลัง แต่องค์เนี้ยคือผมเอาไปเช็ดแล้วทีนี้รอยระเบิดก็จะหายเพราะว่าเอา เนี่ยพอไปถูไปอะไรนะทีนี้ ไปถู เข้าไปอยู่ในเนื้อ ที่ระเบิดก็มองไม่ค่อยเห็น แต่ องค์นี้กับองค์เมื่อกี้คือไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรก็ดูเห็นเนื้อระเบิด นะครับเนี่ย ทะลุเลยก็มีนะครับ ถ้าเนื้ออย่างนี้ใครเห็นที่ไหนเก็บได้เลยนะครับนะ ยังไงก็เก่านะครับ อันนี้เห็นเนื้อในนะไม่ใช่ไปทำสีไปทำอะไรไม่ใช่ตกแต่งอะไรเลยนะครับ นี่เป็นคราบกุคราบอะไรของอยู่ในนี้นะ คงกระพันชาตรีนะครับ เนี่ย แล้วเป็นพิมพ์ พระนาคปกอีกพิมพ์หนึ่งที่สวยงามนะครับ ก็เล่นกันซื้อหากันในตลาดนี่ราคาสูงนะครับ ราคาหลักหมื่น หลายหมื่นด้วย นี่เนื้อดินนะครับนี่ดูเนื้อดิน นะฮะ เนี่ยครับคราบกุคราบ ไข่อะไรต่ออะไรยังอยู่ อันนี้ก็ เช็ดล้าง บ้างแล้วนะครับ อันนี้ยังเดิมอยู่นะครับ ในนี้เนื้อดินนะครับ มาให้ชม เนื้อชิ้น5องค์เนื้อดิน5องค์นะครับ สององค์นี้ก็เป็นพระ ก็คือโมคคลาสารีบุตรนะครับ นี้ ได้เอาน้ำมัน ทานะครับเอาขี้ผึ้งทา ราก็จับบังอะไรบังสีดำ ครับเป็นพระของสุโขทัยนะครับกุวัดมหาธาตุ ครับก็โทรมาคุยกันนะครับถ้า อยากจะดูอยากจะเห็นอยากจะได้ก็โทรมา แบ่งปันกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ ให้ชมกัน นะครับ